มามาเนี่ยมาเนี่ย เองเข้าไปเลย เองออกไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เออเข้าไปได้แล้วเข้าไปได้แล้วไปไปไปเข้าไปนอนแล้วเออเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยเออเข้าไปเลยปิดด้วยเออปิดด้วย
ระวังหนีบนะ
ปิดประตูด้วยเออปิดประตูปิดประตู
โอเค
เองเข้ากรง
เองเข้ากรงแล้ว เองเข้ากรงเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย
โอเคเข้ากรงเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเออเข้าไปเลยเก่งเก่งอ่ะเก่งมากๆเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปแล้ว
เก่ง
เข้าไปแล้ว
ตัวเองเห็นนะ
เอาปิดด้วยเลยปิดประตูเป็นไหมเอาปิดเป็นไหม ปิดไม่เป็นแม่งปิดเลย โอ้เก่งจังเลย เอางง เอางงเอาเข้าไปได้ยังไงเอางง เอาเฮงงงเลย เงียบกิ๊บ งง
ออกมาไหม
งง เอางง เอา เอา
ก็เข้ากรงเอง
เอาเงียบเลย เอาช็อก มองมองอะไร มองอะไรลูก
อุ้ย
อุ้ย เอา เอา
เงียบกิ๊บ
เอาปิดสวิตช์เลย
มันดีไหม
เอา เอา
เอา เอา
เอา
เอาไหมอ่ะ เอามา อ่ะ
หัวเราะอะไรอ่ะ
แล้ว
เอาเองไม่ออกเลย
ก็ออกมาแล้วไง
เองออกมาไหม
ออกมาแล้วไงออกมาแล้ว
เองออกมาเลย